สวัสดีครับเศรษฐกิจรายสัปดาห์นะครับวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายนมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง กับก่อนมาดูสัปดาห์นี้มาดูสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะครับ จี ดี พี ไทยรายงานออกมาแล้วนะครับลบ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีที่แล้วติดลบน้อยกว่าที่ตลาดคาดมองเป็นตลาดเอ่อมองเป็นภาพรวมของเศรษฐกิจอยู่ในช่วงการฟื้นตัวโดยเฉพาะการบริโภคที่ดูค่อนข้างดีนะครับวันพุธ Bank ชาติก็เลยออกมาคงดอกเบี้ยก็ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์เรื่องคงดอกเบี้ยแหละครับแต่อาจจะส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจอยู่ในช่วงการฟื้นตัวนโยบายการเงินก็อาจจะไม่ได้เร่งแรงนะครับแต่ที่ Bank ชาติเขาห่วงกันในสัปดาห์ที่แล้วก็คงเป็นเรื่องเงินบาทก็เลยตามมาจากการประชุมวันพุธก็คือวันศุกร์ Bank ชาติก็ออกมาตรการออกมาสกัดบาทแข็งนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพยายามดูเงินที่ไหลเข้าประเทศอาจจะมีการดูมากขึ้นหรือว่าส่งเสริมการให้เงินออกไปลงทุนในต่างประเทศอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของการรักษา balance ครับสมดุลเมื่อมีเงินไหลเข้าก็ต้องพยายามให้เกิดเงินไหลออกดูเรื่องของการออกไปลงทุนต่างประเทศขยายวงเงินมากขึ้นขายเรื่องสินทรัพย์มากขึ้นหรือจะเลือกสินทรัพย์ต่างประเทศออกมาให้มาขายในประเทศใช้เงินดอลลาร์ซื้ออันนี้ก็เราก็มองกันนะครับแต่ส่วนใหญ่นักวิเคราะห์ก็มองว่าอาจจะยังไม่ช่วยการเปลี่ยนเทรนด์นะครับการเปลี่ยนเทรนด์ก็คือบาทจะเปลี่ยนมาอ่อนเนี่ยก็คงไม่ใช่เพราะว่าสุดท้ายด้วยปัจจัยเชิงโครงสร้างบาทยังแข็งค่าอยู่จากการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดที่ยังสูงเกิดจากการเกินดุลการค้าครับก็เลยมองภาพเงินสำรองระหว่างประเทศของไทยยังเพิ่มขึ้นและสินเทนซิเมนต์ต่างประเทศดีขึ้นเงินก็ไหลเข้ามาซื้อทั้งบอนด์ทั้งหุ้นนะครับตรงนี้ก็ต้องมาดูกันเหมือนกันว่าจะรักษาอย่างน้อยชะลอการแข็งค่าของเงินบาทน่าจะเป็นปัจจัยสนับสนุนของมาตรการเหล่านี้แต่อาจจะมีเพิ่มเติมก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับสัปดาห์นี้มาครับ ของไทยก็คงเป็นตัวเลือกการส่งออกนะครับว่าจะออกมาเราเชื่อว่าน่าจะติดลบลดลงนะครับก็คือการฟื้นตัวต่างประเทศยังดีขึ้นนะครับแม้ว่าจะมีการกระทบจากตัวเรื่องของการชัตดาวน์จากเรื่องของโควิดที่กระทบกับต่างประเทศอย่างไรก็ดีเศรษฐกิจต่างประเทศก็ยังถือว่าดูดีนะครับก็น่าจะมีการเร่งการนำเข้าสินค้าจากไทยและประเทศอื่นโดยเฉพาะการส่งออกไปจีนซึ่งจีนยังไม่ได้มีการล็อกดาวน์นะครับก็ยังถือว่าการเติบโตยังดีได้อยู่ในการส่งออกไปจีนการส่งออกไปสหรัฐซึ่งการส่งออกไปสหรัฐเป็นบวกมาหลายเดือนแล้วนะครับก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยสนับสนุนได้อยู่นะครับส่วนภาคต่างประเทศสัปดาห์นี้ก็จะมีตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะครับโดยเฉพาะของสหรัฐก็ยังดูดีนะครับก็ยังถือว่าเติบโตได้ของยุโรปอาจจะทรงๆนะครับเพราะว่าเขากระทบจากโควิดเหมือนกันแล้วก็อาจจะมีการล็อกดาวน์อยู่ของสหรัฐไม่มีการล็อกมีมีผลกระทบจากโควิดแต่ยังกิจกรรมทางเศรษฐกิจยังไปได้โดยเฉพาะครัวเรือนของสหรัฐนะครับมีการใช้จ่ายสินค้าคงทนนะครับยังถือว่าเติบโตได้แต่ภาคบริการภาคอะไรที่เกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายของคนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเองอาจจะชะลอได้อยู่อาจจะโตช้ากว่าสินค้าคงทนนะครับ สัปดาห์หน้าครับวันจันทร์นะครับก็สิ้นเดือนพฤศจิกายนแล้วล่ะปกติสิ้นเดือน Bank ชาติก็จะออกมารายงานตัวเลขของเดือนก่อนหน้าคือเดือนตุลาคมต้นไตรมาสสี่ก็อาจจะยังดูนะครับว่าสัญญาณการฟื้นตัวเศรษฐกิจเป็นอย่างไรจะต่อเนื่องหรือเปล่านะครับตรงนั้นเองเราอาจจะมองภาพว่าอาจจะไม่ได้เร่งแรงอย่างที่เราเห็นในช่วงไตรมาสสามโดยเฉพาะเอกชนเองอาจจะไม่ได้เร่งการบริโภคมากนะครับแล้วก็อาจจะเป็นตัว ซี พี ไอ ของไทยนะครับเดือนพฤศจิกายนก็ต้องมาดูว่าราคาสินค้าขึ้นมาเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ก็สวัสดีครับ